หนุ่มน้อยชื่อภาคิน เขาเติบโตในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ แสงแดดอ่อนๆเคลือบผิวทะเลเหนือเป็นประกาย ชีวิตเรียบง่ายของเขาถูกพังทลาย เมื่อวันหนึ่งตำรวจบุกเข้ามากลางตลาดเช้า ผู้คนตะโกนแตกตื่น ภาคินถูกจับต่อหน้าชาวบ้าน ข้อหาฆาตกรรมเศรษฐีใหญ่ในเมือง เขามองตาแม่ที่ร้องไห้จนเสียงแหบ แต่เขาพูดอะไรไม่ได้เลย ในคุกที่แสนหนาวเหน็บ เสียงคลื่นกระทบหน้าผาดังก้องในใจทุกคืน แสงจันทร์ลอดรั้วเหล็กสาดลงบนพื้นเย็นเฉียบ ในความเงียบมีชายชราลึกลับ นั่งสมาธิอยู่มุมห้อง ชายคนนั้นไม่พูดไม่สบตา แต่ในคืนที่สามเสียงกระซิบก็ดังขึ้น เจ้าถูกใส่ร้าย ภาคินสะดุ้งสุดตัว แววตาของชายคนนั้นทิ่มแทงเข้าไปในใจ นับจากคืนนั้น ภาคินเริ่มฝึกฝนวิชาที่ไม่มีใครในโลกสอน กลางคุกเขาฝึกกายฝึกใจ จนร่างกายแข็งแกร่งเกินมนุษย์ และจิตใจแข็งดังเหล็กกล้า สิบปีผ่านไป ภาคินก้าวออกจากคุกในคืนที่พายุถาโถม สายฝนซัดกระหน่ำท้องถนน เขายืนกลางสายฟ้าท่ามกลางเสียงลมคำราม ใบหน้าเยือกเย็นไร้ความกลัว เขาเดินเท้าเปล่าเข้าสู่เมือง เศรษฐีสี่คนในอดีต คือผู้อยู่เบื้องหลังการใส่ร้าย พวกเขาร่ำรวยบนความทุกข์ของคนอื่น ภาคินปรากฏตัวกลางงานเลี้ยงหรู ชุดขาดขาดสะอาดแต่เก่า ทุกสายตามองมาด้วยความเหยียด ก่อนที่โคมไฟใหญ่กลางห้องจะร่วงลงมาตรงหน้าเขา เขายื่นมือรับไว้ด้วยมือเดียว ทุกอย่างเงียบสนิท เศรษฐีทั้งสี่หน้าซีดเผือด ไม่มีใครกล้าหายใจ ถึงเวลาชำระความผิด เสียงภาคินดังดุจฟ้าร้อง พื้นเริ่มสั่น รอยร้าววิ่งผ่านกำแพงหิน เขาก้าวเท้าช้าๆ ห้องทั้งห้องหมุนวนด้วยแรงลมที่ไม่มีใครมองเห็น มือของเขาชี้ไปยังภาพวาดบนผนัง ทันใดนั้น ภูเขาด้านหลังคฤหาสน์ถูกผ่ากลางเป็นสองซีก เสียงหินถล่มดังสถานฟ้า เศษฝุ่นคละคลุ้งไปทั่ว สายฟ้าฟาดลงเบื้องหลังภาคิน เงาของเขายาวเหยียดกลางเปลวเพลิง เศรษฐีทั้งสี่ทรุดตัวลง หัวเข่ากระแทกพื้นอย่างไร้ศักดิ์ศรี พวกเขาสั่นระริก ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น ข้าไม่ต้องการชีวิตของพวกเจ้า เสียงภาคินเย็นเฉียบ แต่เจ้าจะต้องชดใช้ด้วยทุกลมหายใจที่เหลืออยู่ ทันใดนั้น เศรษฐีคนหนึ่งพุ่งเข้าใส่ภาคินด้วยมีดสั้น ใบมีดสะท้อนแสง ฟ้าแลบวาบในเสี้ยววินาที ภาคินหลบเพียงก้าวเดียว มือซ้ายสะบัดเบาๆ แรงลมพัดร่างนั้นปลิวกระแทกกำแพงดังสนั่น เสียงกระดูกหักดังกรอบแกรบ อีกสามคนร้องลั่น บางคนก้มกราบบางคนร้องขอชีวิต อย่าฆ่าเราเรายอมแล้ว แววตาภาคินนิ่งสงบ แต่ในตาซ่อนพายุ เขาเดินเข้าไปใกล้ ฝ่าเท้าเหยียบลงบนหินแตก ข้ายอมให้เจ้าอยู่ เพื่อดูว่าความชั่วที่เจ้าก่อ จะตามหลอกหลอนอย่างไร คำพูดยิ่งกว่าโทษประหาร เศรษฐีทั้งสามก้มหน้ากับพื้น ภาพภาคินเดินจากไป กลางแสงสว่างที่เจิดจ้าดังรุ่งอรุณ ท้องฟ้าเริ่มเปิด พายุสงบลงชั่วพริบตา ภาคินไม่เหลียวกลับ ร่างเขาละลายหายไปกับหมอกขาวเหนือยอดเขา ในเบื้องหลังคฤหาสน์หรูเริ่มพังทลาย เศรษฐีผู้เคยใหญ่โต กลับเหลือเพียงเงาของความกลัวที่เกาะกินหัวใจ และตำนานของหนุ่มน้อย ผู้กลับมาพร้อมวิชาลับ ยังคงถูกเล่าขานในหมู่บ้านริมทะเล จนใครๆเรียกเขาว่า เงาเหนือฟ้าแห่งทะเลเหนือ ทุกคำร่ำลือถูกกระซิบผ่านเสียงคลื่น เด็กๆวิ่งเล่นบนหาดทราย แต่เมื่อพูดถึงชื่อภาคิน พวกเขาหยุดแล้วหันไปมองภูเขาที่ผ่ากลาง ชาวบ้านผู้เฒ่านั่งใต้ต้นมะพร้าว เล่าขานถึงค่ำคืนที่ฟ้าร้องไม่หยุด และชายผู้เดินผ่านพายุราวกับเป็นเงา แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้คฤหาสน์ที่พังทลาย เสียงร้องไห้ยามค่ำยังเล็ดลอดจากกำแพงที่เหลืออยู่ เศรษฐีที่รอดชีวิต กลายเป็นคนสติหลุดลอย นั่งพึมพำกลางความมืด เอาแต่พร่ำขออภัยต่อบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น บางคืน จะมีเงาสูงใหญ่ยืนอยู่บนหน้าผา ผ้าคลุมพลิ้วไหวท่ามกลางลมหนาว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครกล้าทักทาย แต่ทุกคนรู้ ว่าเขายังอยู่ เฝ้ามองโลกที่เคยเหยียบย่ำเขา ด้วยดวงตาที่ผ่านทั้งความเจ็บปวดและการให้อภัย ภาคิน ไม่ใช่เพียงตำนาน แต่คือคำเตือน ว่าเมื่อความอยุติธรรมก่อกำเนิด มันจะปลุกพลังที่แม้ภูเขายังต้องยอมจำนน และทะเลเหนือ จะไม่มีวันลืมชายหนุ่มผู้ผ่าเส้นชะตาด้วยมือเปล่า เพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีจากเถ้าถ่านแห่งความทรยศ ในค่ำคืนที่ฟ้าสงบนิ่ง แสงดาวส่องประกายเหนือยอดเขาที่แตก เสียงคลื่นยังคงซัดหินอย่างสม่ำเสมอ แต่ในใจของผู้คนไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม แม่เฒ่าผู้หนึ่งจุดตะเกียงหน้าบ้าน กระซิบกับหลานว่า จำไว้ลูกเอ๋ยอย่ารังแกคนบริสุทธิ์ เพราะแม้เขาจะล้มลงวันนี้ แต่วันหนึ่งเขาอาจกลับมาเป็นคนที่เจ้าไม่อาจมองตาได้ ชื่อของภาคินกลายเป็นสัญลักษณ์ ไม่ใช่เพียงของการล้างแค้น แต่คือสัจธรรมของชีวิต ว่าทุกการกระทำย่อมมีผลสะท้อน หลายคนเดินทางมาจากแดนไกล เพื่อตามหาชายผู้แยกภูเขา บางคนหวังเรียนรู้ บางคนเพียงอยากเห็นเขาสักครั้ง แต่ไม่มีใครได้พบ มีเพียงเงาที่เคลื่อนไหวรวดเร็วดุจลม เสียงฝีเท้าที่เบาราวเงาเมฆ และคำทิ้งท้ายกลางสายลม ความจริงไม่มีวันจม ท่ามกลางโลกที่แหลกสลายด้วยอำนาจ ชื่อของภาคินคือดาบที่ฟันผ่านความหลอกลวงจนทะลุถึงหัวใจคน และตลอดกาล ภูเขาที่ถูกผ่า ยังยืนหยัดเป็นพยาน ว่าเคยมีชายหนุ่มคนหนึ่ง เดินผ่านนรก แล้วกลับขึ้นมาเป็นตำนาน บนยอดเขาที่ถูกแยกออก มีก้อนหินสีดำวางอยู่โดดเดี่ยว ไม่มีใครกล้าย้ายไม่มีใครกล้าแตะ เพราะว่ามีอักษรลึกลับสลักไว้ ที่นี่คือจุดเริ่มของความจริง ผู้เฒ่าหลายคนเชื่อ ว่าวิชาที่ภาคินได้มา ไม่ใช่เพียงพลัง แต่มันคือปัญญาที่เกิดจากความเจ็บปวด เรื่องราวของเขาแผ่ไปทั่วแผ่นดิน เด็กหนุ่มในเมืองใหญ่ เริ่มตั้งคำถามกับอำนาจและความยุติธรรม บางคนลุกขึ้นสู้บางคนเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง ในความเงียบสงบของภูเขา มีเสียงฝีเท้าเบาๆ ราวกับใครบางคนยังเฝ้าดูอยู่เสมอ เฝ้าดูโลกที่ยังคงวงเวียนกับบาปและผลกรรม บางคืนที่เมฆคลุมดวงจันทร์ จะมีเสียงเพลงเบาๆลอยมากับสายลม ไม่ใช่บทเพลงของความสุข แต่คือบทเพลงแห่งการให้อภัย และแม้กาลเวลาจะกลืนทุกอย่าง ภูเขาจะทรุดทะเลจะเปลี่ยน แต่ชื่อของภาคิน จะไม่เลือนหายจากหัวใจของผู้ถูกทอดทิ้ง เพราะเขาคือเสียงของความจริง ในโลกที่หลอกลวงกลายเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อฤดูหนาวเวียนกลับมาอีกครั้ง สายลมเย็นพัดผ่านยอดไม้ ต้นสนโอนเอ็นไปตามแรงลม เสียงแผ่วเบาราวกระซิบจากภูเขาที่ถูกผ่า ผู้คนยังเดินทางมาที่นั่น บางคนนำดอกไม้ป่า บางคนนั่งเงียบๆหลับตา ราวกับหวังจะสัมผัสพลังบางอย่างที่หลงเหลือ มีเด็กชายคนหนึ่ง เดินขึ้นเขาพร้อมกระดาษพับเก่า ฮ่าฮ่า เขาวางลงบนก้อนหินสีดำ บนกระดาษเขียนเพียงคำเดียว ขอบคุณ ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนั้นคือใคร แต่ทุกคนที่เห็นต่างนิ่งเงียบ เพราะในดวงตาเด็กคนนั้นมีประกายของความมุ่งมั่น เหมือนกับใครคนหนึ่งในอดีต ดวงจันทร์เต็มดวงลอยขึ้นเหนือภูเขาผ่า สาดแสงลงมายังก้อนหินที่ไร้ใครแตะต้อง แสงนั้นอาบเงารูปร่างหนึ่งไว้ชั่วพริบตา ร่างสูงสงบยืนมองเด็กน้อยจากไกล ฮ่าฮ่า แววตานั้นไม่โกรธไม่อาฆาต มีเพียงความเงียบงันและความเข้าใจ เงานั้นยืนอยู่ไม่นานก่อนจะจางหายไปในสายหมอก ในรุ่งเช้าวันถัดมา กระดาษพับที่เคยอยู่บนหินหายไป แทนที่ด้วยกลีบดอกไม้ขาวหนึ่งดอก วางอย่างประณีตราวกับมีมืออ่อนโยนวางไว้ และในใจของผู้ที่มาเยือน ต่างรู้สึกถึงสิ่งหนึ่งโดยไม่ต้องมีคำพูด ว่าชายผู้เคยถูกใส่ร้าย ได้เปลี่ยนชะตาไม่เพียงของตนเอง แต่ของโลกที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง ตำนานของภาคิน ไม่ได้จบลงที่ความแค้น แต่กลับกลายเป็นรากลึกของแรงบันดาลใจ ที่เติบโตขึ้นในหัวใจผู้คนรุ่นใหม่ เด็กหนุ่มหลายคน ฝึกฝนจิตใจให้มั่นคง เรียนรู้การยืนหยัดในความจริง โดยไม่ต้องใช้อาวุธหรือเสียงดัง หญิงชราผู้หนึ่งเคยพูดไว้ ขณะชี้ไปยังยอดเขาที่ผ่าออก ไม่ใช่ภูเขาถูกฟัน แต่คือความกลัวที่ถูกแหวกออกไป วัดเล็กๆถูกสร้างขึ้นใต้ร่มเงาภูเขานั้น พระภิกษุรูปน้อยบรรจงเขียนบทสวดสั้นๆ แปะไว้บนประตูไม้เก่า จงมีความกล้ากว่าความแค้นและเมตตามากกว่าความชัง เสียงระฆังดังทุกเช้าตรู่ บอกให้โลกรู้ว่าความหวังยังไม่ดับ แม้เงาของชายคนนั้นจะไม่ปรากฏอีก แต่การมีอยู่ของเขายังคงก้องอยู่ในสายลม ผู้คนจากแดนไกล เริ่มเปลี่ยนวิถีของตนเอง เศรษฐีบางคนยอมสละทรัพย์ หันมาสร้างโรงเรียนและพยาบาล ในหุบเขาที่เคยมีแต่เสียงคำรามของความเกลียด ตอนนี้มีเสียงหัวเราะของเด็กๆ พวกเขาเล่นซ่อนแอบใต้ต้นไม้ใหญ่ ไร้เดียงสาไม่รู้เลยว่าแผ่นดินเบื้องล่าง เคยเต็มไปด้วยน้ำตาและเลือด ภาคินไม่ได้กลับมาในรูปกาย แต่เขากลับมาในรูปของความเปลี่ยนแปลง ในทุกมือที่ยื่นช่วยผู้อ่อนแอ ในทุกเสียงที่กล้าพูดแทนผู้ถูกกดขี่ และเมื่อค่ำคืนอันเงียบงันกลับมาอีกครั้ง แสงจันทร์จะสาดลงบนก้อนหินสีดำ ส่องให้เห็นเงาหนึ่ง เงาที่ไม่มีใครสัมผัสได้ แต่ทุกดวงใจจะรับรู้ เขายังอยู่ที่นี่ กับเรา ตลอดไป ฤดูใบไม้ผลิเริ่มผลิบานอีกครา กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยตามลม พัดผ่านช่องเขาที่เคยแตกแยก ราวกับธรรมชาติกำลังเยียวยาบาดแผลในอดีต บนเส้นทางเล็กๆสู่ยอดเขา มีเด็กหญิงตัวน้อยเดินจูงมือยาย เธอเงยหน้ามองยอดไม้ พลางถามเบาๆด้วยเสียงใส ภาคินเขาเคยเศร้าไหมจะยาย หญิงชราหยุดก้าว มองท้องฟ้าสีฟ้าคราม ก่อนจะยิ้มอย่างเงียบงัน เศร้าสิทธิ์เขาเจ็บยิ่งกว่าที่เจ้าคิด แต่เขาไม่ยอมให้น้ำตาทำลายหัวใจของเขา เพราะหัวใจของเขากลายเป็นแสงให้คนอื่นเดินตาม เด็กหญิงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะโน้มตัววางดอกหญ้าลงบนหินสีดำ แสงอาทิตย์อ่อนสาดลงมาพอดี กลีบของดอกไม้สะท้อนประกายระยิบ สายลมโชยผ่าน เหมือนเสียงหัวเราะแผ่วเบาในอากาศ หญิงชราและหลานนั่งเงียบ ซึมซับความสงบที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดใด แม้กาลเวลาจะพัดผ่าน แม้ชื่อของภาคินจะเลือนหายจากตำรา แต่ในสถานที่แห่งนี้ ทุกใบไม้ทุกสายลมทุกหินผา ยังจดจำเขาได้อย่างไม่เสื่อมคลาย เขาอาจจากไปจากโลกภายนอก แต่ในโลกของความหวัง และในหัวใจของผู้กล้า ภาคินไม่เคยจากไปเลย เมื่อแดดบ่ายเอียงผ่านยอดไม้ เงาของก้อนหินสีดำทอดยาวบนพื้นดิน ราวกับยังคงเฝ้ามอง ดูแลเงียบๆไม่พูดไม่กล่าวโทษ ในเมืองที่ห่างไกล ท่ามกลางตึกสูงและถนนคอนกรีต มีชายหนุ่มผู้หนึ่งกำลังยืนอ่านข่าวเก่า บทความเล็กๆที่พูดถึงชายผู้ผ่าภูเขา เขาวางหนังสือพับนั้นลงบนโต๊ะ แล้วหันไปมองภาพแม่ในกรอบเก่า น้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮ่า เพราะแม่ของเขาเคยถูกใส่ร้ายไม่ต่างกัน แรงสั่นสะเทือนในหัวใจเขา เหมือนถูกปลุกขึ้นด้วยมือของใครบางคน ชายหนุ่มจึงเก็บกระเป๋าเดินออกจากห้องเช่าเล็ก ฮ่าฮ่า ออกเดินทางไปยังภูเขาทางเหนือ เขาไม่ได้หวังจะพบภาคิน แต่หวังจะพบบางสิ่งในตัวเอง ในเสียงลม ในแสงแดด ในรอยร้าวของหินที่ยังคงเงียบสงบ เมื่อเขาไปถึงยอดเขา พระอาทิตย์ใกล้ตกดิน เขายืนมองภาพตรงหน้าอย่างนิ่งงัน และค่อยๆทรุดตัวลงนั่ง สองมือแตะพื้นเบา ฮ่าฮ่า แสงสุดท้ายของวันสาดลงบนหน้าของเขา และในขณะนั้นเอง สายลมหนึ่งก็พัดผ่านมา เสียงแผ่วๆดังในหูเขา เหมือนเสียงใครบางคน พูดเพียงประโยคเดียว ความจริงของเจ้ารอให้เจ้ากล้าเผชิญอยู่เสมอ ชายหนุ่มหลับตา และเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง น้ำตาที่เคยขังอยู่ในใจ ไหลลงมาอย่างสงบและบริสุทธิ์ เขาไม่ได้เจอภาคิน แต่เขาเจอแรงบันดาลใจ และสิ่งนั้นได้เปลี่ยนทั้งชีวิตเขาไปตลอดกาล รุ่งเช้าวันถัดมา ชายหนุ่มยังนั่งอยู่บนยอดเขา แสงแดดแรกของวันส่องผ่านหมอกบาง อากาศเย็นจัดแต่หัวใจกลับอุ่น เขาหยิบสมุดปกแข็งขึ้นมา เปิดหน้าว่างหน้าแรก แล้วเริ่มเขียน ประโยคแรกที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ความจริงของข้าจะไม่ถูกกลบอีกต่อไป ปลายปากกาสั่นเล็กน้อย แต่มือเขามั่นคง ทุกคำเขียนด้วยแรงศรัทธา และด้วยความกล้าที่เพิ่งค้นพบ เสียงนกจากยอดไม้สูงร้องรับแสงเช้า ลมเบาๆพัดผ่านแผ่นหลังเขา เหมือนแรงผลักดันจากใครสักคน ที่แม้มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ถึงพลัง เมื่อเขาลุกขึ้นอีกครั้ง เขาไม่ใช่คนเดิม แต่เป็นคนที่พร้อมจะลุกขึ้นสู้ ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยความจริงและหัวใจ ชายหนุ่มค่อยๆเดินลงจากภูเขา ทุกย่างก้าวมั่นคง ทุกเสียงลมหายใจเต็มไปด้วยความหมาย และบนก้อนหินสีดำที่ยังคงเงียบงัน มีเพียงแสงแดดอุ่นๆที่ทอดผ่าน สะท้อนข้อความหนึ่งซึ่งแทบเลือนหาย แต่ยังคงเด่นชัดในใจผู้ที่กล้ามองเห็น เขาลุกขึ้นมาเพื่อให้พวกเจ้ากล้าลุกตาม เรื่องราวของภาคินยังคงดำเนินอยู่ ไม่ใช่ผ่านเงาของเขาอีกต่อไป แต่ผ่านผู้คนที่ลุกขึ้น เพื่อยืนหยัดในความจริงในแบบของตนเอง เมื่อชายหนุ่มเดินจากยอดเขากลับสู่เส้นทางชีวิตของตน เขาไม่ได้แบกพลังลึกลับ ไม่ได้พกดาบหรือวิชาพิสดาร แต่เขากลับมาพร้อมบางสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่า คือความเข้าใจ คือหัวใจที่ไม่ยอมจำนน คือแรงบันดาลใจที่เขาจะส่งต่อ เหมือนแสงไฟดวงเล็กในความมืด เขาเริ่มเล่าเรื่อง เรื่องของชายผู้ถูกใส่ร้าย เรื่องของความอยุติธรรมที่ไม่อาจฝังกลบได้ และเรื่องของการกลับมาด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าความแค้น ในเมืองที่เร่งรีบ มีผู้คนเริ่มหยุดฟัง เด็กๆเริ่มตั้งคำถาม ผู้ใหญ่เริ่มย้อนมองตนเอง ในความเงียบของค่ำคืนหนึ่ง เมื่อลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง